สวัสดี สวัสดีครับตอนนี้ผมนะครับภูมิตะกี้ก็ไม่เกี่ยวนะ ก็วันนี้อยู่ในเกม Roblox แมปที่มีชื่อว่า Build a Boat เองครับ โอเค นี่ก็ ก็เปลี่ยนตัวละครใหม่ ไม่ใช่ว่าเปลี่ยน เพราะว่าคอมโดนล้างเครื่อง และเกมก็โดนลบก็เลยเปลี่ยนใหม่หมดเลย ตอนนี้เราอยู่กับญาติคนใหม่ เอ็กซ์ ดี สามศูนย์สี่ เป็นญาติของ เอ็กซ์ ดี สามศูนย์สาม คนคิดถึง สามศูนย์สาม ใช่ไหม เราต้องฉันจะลองสมัครก่อนนะ สมัคร Roblox ถ้าเกิดสมัครได้เดี๋ยวจะพาเจ้า สามศูนย์สาม มาเลย ตอนนี้ต้องดู สามศูนย์สี่ กับ จี เอช สามศูนย์หนึ่ง ก่อนนะครับ โอเค วันนี้เราไม่ วันนี้เราจะมาสอนเทคนิค ก็คือวิธีทำยังไงให้เราจะผ่านไปถึงเส้นชัย เส้นชัยได้ แล้วก็จะทำเป็นคลิป แล้วก็จะเป็นคลิปการหาเงินเร็วสองคลิปรวมกันเลยหลองเรื่องรวมกันเลย ทำยังไงเหรอครับ คุณ เอ็กซ์ ดี สามศูนย์สี่ ที่จะให้เราอ่ะสามารถไปได้ เออ ก็ฉันคิดว่าเราควรใช้ ถ้าเกิดจะสร้างเรือปกติแกคงไม่มีทางที่จะไปได้รอบแรกอ่ะ เดี๋ยวฉันจะพาแกไปที่เส้นไฟเอง โอเค เจ้า เอ็กซ์ ดี สามศูนย์สาม อาจจะทำการพาเราจะทำการบอกนะครับว่าพาเราไปไหน เราจะตามทางเขาไปเลย ไปเลยลุยลุย เฮ้ย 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 โอเค ตรงนี้ เดี๋ยวเขาจะทำการโซสิ่งประดิษฐ์ที่จะสามารถทำให้เราไปถึงเส้นชัยเร็วได้ขึ้น ก็คือ ก็คือสิ่งนี้เลย เอ็กซ์ ดี สามสาม ครับ มันคืออะไรเหรอครับ มันก็คือบล็อกดอกไม้นั่นเอง มันใช้ยังไงเหรอครับ งงง่ายๆมาก ก็คือเราก็ต้อง โอเค เราก็ดู เอ็กซ์ ดี สามสาม เขาใช้ว่าเขาใช้กันยังไง ขั้นตอนแรก เราถอดไม้ วิธี ไม่ ไม่ต้องบอก เราจะทำการวิธีสร้างมันก่อนนะครับ พร้อม โอเค เราจะทำการใช้วิธีสร้างครับ ก็คือ โอเค แล้วก็ โอเค เอ๊ะ มันไม่ทำงาน โอเค มา ขั้นตอนแรกเลยครับ ก็คือใช้บล็อกแท่งอะไรก็ได้นะครับ แท่งไม้ก็ได้ ก็คือ แล้วก็เอามาต่อหนึ่งบล็อกอย่างนี้ เอาไปก็ ต่อไปก็ไม่รู้ว่าใช้บล็อก บล็อก ใช้บล็อกอะไรก็ได้ บล็อกทอง ไม่ก็บล็อก obsidian แต่ของฉันนะใช้ obsidian นะครับ โอเค ไม่รู้ว่าบล็อกไม้ได้หรือเปล่านะ แต่ก็ไม่อยากลองอ่ะ อันนั้นคิดว่าเอาบล็อก เอาบล็อกนี้ก่อนนะครับ เอาบล็อกนี้นะครับ ตะกี้ไม่ต้องเกี่ยวครับ เพราะว่าตะกี้มีคนจะสมัครแต่เราไม่อนุญาตให้สมัคร โอเค ขั้นต่อไป เราต้องใช้ไอ้นี่ ไอ้นี่หาจากไหนเหรอ มันหาจากการซื้อ ราคาของมันอยู่ที่ห้าสิบบาท นะครับ ห้าสิบบาท เฮ้ยจะมาแอดอะไรมากหนาเนี่ย ต่อไปก็ใช้บล็อกเนย แล้วจะหาบล็อกเนยจากไหนเหรอ เราขอทบทวนบล็อกที่เป็นเหมือนกับเป็นจรวดอันที่มันเป็นเฮลิคอปเตอร์กันนะ หาจากการที่ เออ มันอยู่ตรงไหนเนี่ย ไม่รู้ อยู่ หาจากนี่เลยครับ ราคาห้าสิบบาทนะครับทำไมอ่ะ ต้องมีบล็อกเนย บล็อกเนยอยู่ไหนก็ไม่รู้ เมื่อวานอ่ะซื้อบล็อกเนยได้ แต่ว่าบล็อกเนยอ่ะมันลดราคาและมันหมดเวลาแล้วด้วย เหมือนกับว่าวิธีเดียวเท่านั้นที่จะสามารถ หาบล็อกเนยก็คือจากการที่สุ่มกล่องนะครับ โอเคขั้นตอนต่อไปท่านจะทำการสาธิตก่อนครับสาธิตของตัวเองก่อนครับ ขอก็ได้หรือต้องขอก็ได้ครับ ตรงแท่งๆด้านล่างหลังจากขึ้นไปตรงนี้ก่อน หลังจากนั้นก็ทำมุมให้มันเป็นตรงหน้าตรงไปมุมไหนยังไงก็ได้ ถ้าเกิดหามุมที่เราจะทำการทำนะ เสร็จแล้วมุมอ่ะมุมอย่างเงี้ย แล้วก็ทำการ ใช้บล็อกในสองบล็อกในการทับเรา ต้องใช้สองบล็อกเท่านั้นนะครับ เพราะว่าสาเหตุถึงต้องใช้สองบล็อกเป็นเพราะว่า มันน่ะ ต้องใช้แรงกระโดดเยอะเหมือนกันนะครับ โอเค อันนี้คือของ เอ็กซ์ ดี สามศูนย์สาม และอันนี้คือของ จี เอช เอง โอเคงั้นขอเซฟเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ โอเค อันนี้อาจจะให้ อันนี้ต้อง ให้เจ้า จี เอช ทำงานนะครับ โอเค ก็พอนี้แค่นี้ครับในการสาธิต อุปกรณ์ที่จะทำให้เราไปถึงเส้นชัยได้นะครับ โอเค ต่อไปก็ จี เอช ตาแกเลย ไหนครับ นี่หามุมให้เหมาะหมิง ในมือถือน่าจะยากหน่อยครับ เพราะว่ามือถือมันมุมกล้องมันไม่ค่อย มุมกล้องมันกว้าง หน้าไหนเนี่ย ด้านไหนของแกก็ได้ ด้านตรงไหนก็ได้ที่แกต้องการ โอเค ถ้าเกิดหมายว่ามุมมองได้ดีนี่จะดีสุดนะครับ โอเค เอ็กซ์ ดี สามศูนย์สาม เอาบล็อกเนื้อมาหน่อยสิ ปึ๊บ เออ เกิดอะไรขึ้นเหรอ อืมบล็อกในของเกมมัน ทำการทะลักมานะครับ เออจะจะใช้อุปกรณ์ได้ไหมอืมไม่รู้สิ เหมือนแกต้อง ทำการบล็อกของแกนี่มา ตรงนี้ โอ้ย เอา ไอ้บันซบเอ้ย โอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย เออท่านผู้ชมครับเหมือนว่าเราต้อง ทำเองอะเพราะว่าถ้าเกิดให้เพื่อนทำเราจะเด้งขึ้นมาเลย เสียดายครับ เนี่ย แล้วแถมฉันเรามีบล็อกเนยด้วย นี่มีบล็อกเนยอะ เสียดายอะไม่มีบล็อกเนย ตายเงียบหน่อยได้ไหม โอเคตะกี้ไม่ต้องเกี่ยว ไม่ต้องตะกี้ไม่ต้องเกี่ยวมีคนมารบกวนว่าคุณอยู่ในชุมชน โอเค ผมว่าต้องให้ เอ็กซ์ ดี สามสามต้อง ไม่ใช่สามสามสี่สามสี่ทำเอง โอเค แล้วมันจะมาซัดเดี๋ยวฉันจะทำ ตอนแรกหามุมที่เหมาะหมิงที่สุดของเราหามุมที่เราต้องการที่จะทำการขยับ ก็อันนี้เอาบล็อกเนื้อตั้งไว้อย่างนี้ อ๋อท่านรู้ว่าทำยังไง ก็คือ ให้เจ้า X ให้เจ้า จี เอช นี่ไปก่อนเลยกัน หรือเปล่าวะไม่ต้อง save save บล็อกอะไรก็ได้หรือเปล่าหรือว่า save ได้แค่บล็อกที่กำหนดเอาไว้ save บล็อกอะไรก็ได้แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือเราเราน่าจะต้องวางรัวๆนะครับ เพื่อทำการ ไม่ทันเลยเฮ้ย ไม่ทันว่ะ อืมทำยังไงนะ โอเครู้ละทำยังไง คือ อย่าให้มันหูมันพุ่งขึ้นมา เนี่ยอย่าให้หูมันทะลุพุ่งขึ้นมา อืมอยู่นิ่งๆเหรอเซ่เกียร์เทียมเนี่ย เกียร์เทียมเนี่ย เก้านาทีแล้ว เอาเนี่ยเอาอ่านในมือถือนะไม่อ่านในคอมอ่านในคอมน่าจะง่ายกว่าแต่ว่าคอมมัน error ตะกี้ไม่ต้องเกี่ยวให้ใครที่เสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยอยู่บ้าน ปึ๊บนี่ ต่อไปก็ทุบบล็อก ออก ปั๊บ อืม เอ้ย เหมือนว่าเขาน่าจะติดบักตายละ เอ้ยเข้าไปสิทำไมถึง ไง ไม่เอ๊ะอืมพอโอเคพอเข้าใจละ โอ้ยเสียดายให้ไม่ได้ เออ เสียดายอ่ะ คนก็คือมันใช้ร่วมกันไม่ได้อะเหมือนกับว่าต้องใช้สามศูนย์สาม ขับเองอะแต่ว่ามันมีเทคนิคอยู่ เราทำการวางเก้าอี้โอเคเราให้เจ้า เอ็กซ์ ดี สามสามนี่ ทำการเลือกก่อนครับโอเคนี่คือของซันนี่คือของ ที เอช แล้วก็ลบมันทิ้งก่อนก็แล้วกันนี่ก็คือวิธีการสร้างนะครับโอเคฉันจะทำการตั้งหลักก่อนอืม อุโมงค์ตรงนี้ปึ๊บนี่ จะไม่ติดด้วย ปั๊บ โอ้ย เสร็จแล้วครับนี่คือแผน นะครับ โอเค ไปก็ทำการ วางที่นั่งเบาๆให้เขาหนึ่งที่นั่ง นะครับ ไม่รู้ว่าต้องหรือว่าถ้าเกิดถ้าไม่แต่บล็อกเดียวมันบั๊กจะไม่เกิดขึ้นจะเป็นยังไงนะ โอเคแล้วก็ให้ แอล เอ็กซ์ ดี สามสามนี่เข้ามาครับโอเคปึ๊บนี่ หลังจากนั้นก็ โอเค เราทำการปล่อยชนวน เอาลบออกแล้วก็ ใส่เซตแพ็กก็ได้หรือไม่ต้องใส่ก็ได้ครับอืมเอาเลยนะไม่ต้องใส่โอเคเริ่มอืมฟึบฟึบนี่นี่ครับมันได้ผลมันได้ผลมันได้ผลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตกเองมันหนักเอง โอเคโอเคโอเคควบคุมได้แล้วครับน่าว้าว้า โอเคหลังจากตรงนี้สักพักแล้วก็ เอ เค Simulator Man นี่ ว้ามึงอยากแค่ทวิส ดึง ดึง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  ว้ายเป็นโนยักษ์ ด่านทันนี่เลยมากคือด่านที่อันตรายมาก นี่เราถึงด่านซักผ้าเมนะ นี่ เอออืม ปึ๊บ เอา เอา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 โอ้ยตะกี้ซนแล้วแกขับยังไหมอ่ะ ไอ้ฉันจะตาย เฮ้ย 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 เฮ้ยปึ๊บปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็คือ นี่ครับ เราก็จะได้ achievement ว่าไปได้นั่นเองครับ ถ้าเกิดเจ้า ถ้าเกิดฉัน ฉันลองเข้าไปก่อนเนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวฉันเข้าแล้วก็ได้เงินกี่บาท เออ ได้เงินร้อยบาทนี่เองครับ ไปยูฮู นะคะ ก็จะวาร์ปไป นะครับผม โอเค รอ เอ็กซ์ ดี สามสาม มาก่อน โอเค เราเกิดอีกฟากหนึ่งของเมือง โอเค เกิดอีก นี่นะครับ เราก็จะได้ achievement ผ่านด้านเองครับ ผมผมได้ร้อย เอ ดี สามสาม ได้สองร้อยยี่สิบห้า เอ้างงทำไมถึง จี เอช ได้แค่หนึ่งร้อย มันเป็นเพราะว่า เอ็กซ์ ดี สามสาม เขาจอยกรุ๊ป นะครับ เขาจอยกรุ๊ป มานะคะ เขาก็เลย มันก็บวกยี่สิบห้านะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าฉันน่ะ มี Robux แล้วว่าฉันใส่เสื้อพี่คาซาอยู่ ฉันมี Robux Robux ที่จะให้เราได้โกเยอะขึ้นกว่าเดิม อยู่ที่นี่เลย ห้า Robux ถูกมากๆ ฉันก็มีแค่โล ฉันก็มีแค่ Robux เดียวเองครับ โอเค ก็ทีนี้ก็คงมีไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไม่ยาวมากคลิปนี้ โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะเป็นเพื่อนกับเราก็เดี๋ยวฉันจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างก่อนนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน คราวหน้าเราจะมาดู challenge กันนะครับว่าระหว่างรถเรือ เครื่องบินอะไรจะชนะครับ บ๊ายบาย
คุณเอา
ดูสิดูสิ
คุณกินอะไรเนี่ย
เก่งจัง